ค่ะ สวัสดีค่ะ จูนค่ะ วันนี้นะคะต้องขอบคุณ คุณผู้ชายนะคะ คุณ Aussie นะคะ Aussie man นะคะ ให้โอกาสนะคะ มาชม Hey Bee นะคะ เป็นสถานที่เขาทำ bee นะคะ อันนี้เขาต้องมี license ด้วยนะคะ license ของ government นะคะ ต้องถูกต้องตามกฎหมายเลยนะคะ ก็ดูรอบๆนะคะ น้อง bee นะคะ อันนี้เป็นต้นไม้ native นะคะ native tree นะคะ เป็นธรรมชาติเลยนะคะ ก็บางทีก็น้องบีมาก็ hit you in head นะคะ ลองดูรอบๆนะคะค่ะ ก็เป็นน้ำผึ้งแท้สดๆเลยนะคะ แล้วก็ปั่น แยกให้เห็นแล้วก็ปั่นให้เราทานนะคะ ปั่นแยกให้เห็นนะคะ แล้วก็ซื้อสดๆเลยค่ะ แค่กิโลละ 15 เหรียญนะคะ แล้วเราได้ น้ำผึ้งที่สดนะคะ fresh นะคะ แล้วก็สะอาดนะคะ แล้วก็น้องบีก็มาวนๆอยู่แถวนี้แหละค่ะ <laughs> น้องบีก็มา say hello นะคะ โอเคค่ะ วันนี้เราปลอดภัยนะคะ น้องบีไม่ bite นะคะ ถ้าเกิดเราจะไปทำธุรกิจในน้องบีนะคะ เราจะต้องใส่ชุดคลุมให้เรียบร้อยนะคะ
Okay.
ค่ะจุนค่ะ อันนี้เรามาดูกันนะคะว่า อันนี้เป็นแปลงนะ เป็นแปลงที่เป็นบ้านเหมือนเป็นรังของน้องบีนะคะจะเป็นสีดำเนี่ยนะคะ แล้วก็เวลาน้องบีเข้าไป เกสรดอกไม้เนี่ยนะคะ ก็จะมีแว็กนะคะ เขาก็จะมีแว็กนะคะ แล้วแว็กเนี่ยจะทำแบบฟูเลยนะคะ จนกระทั่งเป็นสีขาวเลยค่ะ ไม่เห็นน้ำผึ้งเลยนะคะ และจากนั้นแล้วนะคะเขาก็จะ เอาแว็กออกนะคะ แล้วก็เอาไป ปั่นใน แยกนะคะ แยกน้ำผึ้งออกนะคะ จากแว็กนะคะ อันนี้นะคะชุดที่ประจำที่จะไปนั่นน้องบีนะคะ จะต้องใส่ป้องกันไว้นะคะ น้องบีจะได้ไม่ต่อยจะได้ไม่แพ้นะคะ จูนค่ะ วันนี้นะคะก็พามาชม น้ำผึ้งนะคะ น้ำผึ้งสดๆเลยค่ะ จาก backyard เลยนะคะ ไม่ใช่ของจูนนะคะ backyard ของ คุณผู้ชายนะคะ เขาน่ารักมากเลยให้จูน ได้มีโอกาสได้เห็นนะคะ อันนี้นะคะ Can you close ค่ะ This is เป็น ที่น้องบีนะคะเขามา น้ำตาลนะคะเขาน้ำผึ้งนะคะน้ำผึ้งแล้วเขาก็เอาแว็กนะคะมาใส่ในนี้นะคะ แล้วก็เอาแว็กเนี่ยนะคะมาใส่ในแท้งนี้นะคะแท้งเขาเป็นอลูเอ้ยสแตนเลสนะคะ very clean เลยนะคะ จากนั้นนะคะเขาก็จะ spin ออกมานะคะ นี่เลยค่ะ เป็นน้ำผึ้งสดๆเลยค่ะนะคะ เดี๋ยวก็อุดหนุนกันนะคะ น้ำผึ้งสดๆ1กิโลแค่ 15 เหรียญเองค่ะ
วันนี้นะคะตื่นเต้นมากเลยนะคะ ได้มีโอกาสนะคะ ไปซื้อ honey สดๆเลยนะคะ จากที่เขาผลิตเลยนะคะ อันนี้นะคะเป็น honey ของเมื่อวานนี้นะคะ วันที่ 6 นะคะ อันนี้ของเมื่อตะกี้นี่เองค่ะวันที่ 7 นะคะเดือนตุลานะคะ อันนี้เป็น honey Coastline นะคะ Coastline honey นะคะ why Coastline นะคะ เพราะว่า Coastline เนี่ยนะคะอยู่ที่ริมทะเลของ Sunset ค่ะ Bee เนี่ยก็จะ go ไปที่ดอกไม้นะคะ แถว Sunset นะคะประมาณ 5 กิโลนะคะ แล้วก็กลับมา ให้น้ำผึ้งนะคะออสเตรเลียนะคะ โดยเฉพาะ Western Australia นะคะ เป็นน้ำผึ้งที่ the best in the world เลยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะ ดูได้จากเลยนะคะสุนัขที่ airport นะคะเขาจะดมเลยนะคะเขาจะหัดดม honey เลยนะคะเขาไม่อนุญาตให้เอา honey จากอีกฝั่งหนึ่งนะคะ หมายถึงว่าอีกในประเทศออสเตรเลียคนละฝั่งมันจะมีพรมแดนกั้นนะคะ หรือว่าจากต่างประเทศเข้ามานะคะ ไม่ให้นำ honey เข้ามานะคะ เพราะว่า Western Australia เราเป็น pure นะเป็น pure honey นะคะ แล้ว don't want to contaminate หรือปนเปื้อนนะคะ โอเคค่ะ เรามาชิมกันเลยนะคะ ว่า honey สดๆนะคะเพิ่งแยกมาเนี่ยนะคะว่าอร่อยขนาดไหนนะคะ ก็มาชิมกันเลยนะคะ ของอันนี้ของวันนี้นะคะ โอ้โห แน่นมากเลยค่ะ1กิโลนะคะ15เหรียญค่ะ โอเคค่ะ โอ้โห นี่เพิ่งสดๆมาเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราชิมหน่อยนะคะ อันนี้ของเมื่อวานนี้นะคะ โอ้ หวานแบบธรรมชาติเลยค่ะ หวานธรรมชาติเลยค่ะ เขาไม่ได้ผสมน้ำตาลเลยนะคะ เพราะว่าจูนไปเห็นมากับตาเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดู กระป๋องนี้กันนะคะ กระป๋องนี้จากวันนี้เลยค่ะ นะคะ จากวันนี้เลย เรามาดูกันสดๆเลยค่ะ อันนี้สดๆเลยนะคะ from the machine เลยนะคะ ที่เขาแยกนะคะ แยกน้ำผึ้งนะคะ นี่เลยค่ะ อันนี้หวานเจี๊ยบเลยค่ะ อันนี้หวานน้อย นี่หวานมากค่ะ อร่อยมากเลยนะคะ ก็ต้องกินกับขนมปังนะคะ ขนมปัง โฮวีตนะคะขนมปังผสมเป็นขนมปังแกลนนะคะ แล้วก็มีงาขาวด้วยนะคะ อร่อยค่ะ มาทาน honey กันนะคะ ที่ Western Australia นะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ